พี่รามครับวันนี้จะเอาปืน CZ452 มาลองท้าพี่ลองยิงหน่อยเลยครับพี่
ได้เดี๋ยวมาลองกันดูแล้วกันแต่ว่าตั้มจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่า CZ ของพี่เต็มกระบอกเนี้ย ยังไม่ได้แต่งไก
ครับผม
ไกจะค่อนข้างแข็งนิดนึง
ได้ครับ
แต่ว่ากล้องเราติดใหม่ทั้งคู่
ไก่ยังกับหินนะพี่ ฮะ
ครับ
กล้องวันนี้ก็เอากล้องตัวเก่งทั้งคู่มาติดนะครับพี่
ใช่ครับ
เปรียบเทียบกันจะ
เห็นพี่เต็มว่า Burris นี่ได้รางวัลเมื่อปี
2013ครับพี่
13ใช่ไหมส่วนนิคอนนี้เป็นปี
ครับผม
2014 นี้
ใช่ครับพี่ มาป้าแหมกัน
เป็นรางวัลอะไรนะครับ
รางวัล Great Buy Award ครับพี่ของหนังสือนิตยสาร Outdoor Life นะครับ
อ๋อ
ฮะก็เรียกว่าเป็น
แต่เท่าที่เล็งดูแล้วข้อดีข้อเสียของกล้องสองตัวนี้มันก็
ฮะ
มีแตกต่างกัน
ครับ
ครับ
ฮะ วันนี้พี่ตั้มแน่ใจเหรอจะมาสู้ครัวฮะ
ลองดูครับผม
ได้เลยโอเค อ้าวผลงานเป็นไงบ้างครับตั้ม
ก็โอเคครับผม
นะครับอันนี้ก็คือเป็น ปืนยาว CZ452 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับ ใส่กล้อง Nikon นะครับ Prostaff 5 3.5 ถึง
ก็
14 คูณ 40 นะครับแล้วก็ ใช้ขาตายนะครับยิงระยะ 25 เมตรนะครับ ฝีมือจัดจ้านใช้ได้เลย นะครับ
ครับ
ครับ ระหว่างการยิง
สรุปผล กล้องนิคอนเนี่ยฮะ เวลาเราปรับเวลาเรายิงเนี่ยถ้าระยะ 50 เมตรเรายังปรับ ความชัดพาราแลกที่ 50 ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใกล้กว่านั้นอ่ะความชัดมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ฮะ ครับ
ตามกำลังขยายคือถ้าเราใช้กำลังขยายสูงสุดอ่ะ
ฮะ
เรา พาราแลกมันจะเริ่มต้นที่ประมาณ 50 ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิง 50แบบมันชัดแน่นอนแต่ว่าถ้าใกล้กว่านั้นอ่ะ
ครับ
ถ้าเราอยากจะให้เป้าชัดเราต้องลดกำลังขยายลงไปครับ
ครับผม
ก็
ฮะ
หลังจากยิงแล้วเนี่ย พอจะคุ้นกล้องดีแล้วปุ่มมันก็จะอยู่ปุ่มมันก็จะกอดกันอยู่ประมาณนี้ครับถ้าเกิดเราจะให้เข้ากลางก็ปรับศูนย์ลงมาอีกนิดนึงครับ
ครับผม
ส่วน
ของพี่ตั้มเป็นไง
ตั้มอาจจะยิงปืนมาน้อยกว่าพี่ฮะ
ครับ
กลุ่มก็เลยใหญ่กว่านิดนึงแต่ก็ยังถือว่าโอเคครับ
อ๋อ ขนาดเอา CZ นะ
ก็ใช้ระยะเวลาฝึกฝนอีกนิดนึงครับไม่ได้เป็นที่กล้องครับเป็นที่คน
เอา ครับครับกล้องนี่คุณภาพเป็นไงครับทั้งคู่
<laughs> ครับกล้อง กล้องทั้ง Burris ทั้ง Nikon จะดีนะครับ แต่ว่า Burris เนี่ย ผมชอบ Burris อยู่ตรงที่เส้นเล็งมันเล็กละเอียดดีครับ
ครับผม พี่ตั้มว่าไงสำหรับกล้อง
ก็เท่าที่ลองยิงดูก็ดีทั้งคู่นะครับผม
ดีทั้งคู่ นะครับวันนี้ทำไม เอาขนาดเอา CZ452 ยังสู้ลูเกอร์พี่พระรามไม่ได้ไหม
ครับผม
โอเคได้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ